รีวิวนะครับผม TF85LM เจ้าโรคโครงสยามแทรกเตอร์ รถพร้อมใช้งานนะครับผม 85 เจ้าโรค เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ครับพร้อมใช้งาน นิ่มๆ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม สวย ล้อเหล็กยังพอใช้ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเดินหน้า2เกียร์ ถอยหลัง1เกียร์เด้อ ระบบเบรกดี ไฟหน้าติด ว้า ถอย เกียร์ดีๆครับ ประมาณนี้เลย จอดตรงนี้แหละ สองผานครบนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเดินเบาได้ นิ่มๆเลย พร้อมใช้งานจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับเด่นเจริญยนต์ออโต้เซอร์วิสนะครับ เบอร์โทร 080-7595-778 นะครับผมหยุดทุกวันอาทิตย์ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้เลยคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปเด้อวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย